นี่คือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวนา อำเภอสากเหล็ก ขายข้าวแล้วไม่ได้เงิน วันนี้เริ่มมีความหวังแล้วใช่ไหม
ผมประเสริฐใจสนนะครับได้รับมอบหมายจากท่านพงษ์พันธ์ยอดจันทร์อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับให้ดำเนินการไกล่เกลี่ยนะครับวันนี้ ถึงวันกำหนดไกล่เกลี่ยทางฝ่าย ผู้ ร้องและฝ่ายผู้ถูกร้องมากันครบ เป็นการตกลงกันได้นะครับซึ่งยอดหนี้ทั้งหมด2.6 ล้าน ทางฝ่ายผู้ถูกร้อง ยินยอมชดเชยให้ ฝ่ายผู้ร้องทั้ง19รายรายละ 5% นะครับก็จะเป็นยอดประมาณ2.7 ล้าน โดยฝ่ายผู้ถูกร้อง จะขอผ่อนชำระเป็นจำนวน4งวดนะครับก็งวดแรกประมาณ 600,000 บาท งวดที่2ก็ประมาณ 600,000 บาทงวดที่3 600,000 และส่วนที่เหลือก็ จะชำระทั้งหมดนะฮะ ในวันนี้ก็ได้ทำบันทึกข้อตกลงกันไว้เรียบร้อย
เคสแบบนี้เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรเราเยอะไหมครับ
ก็ ในบ้านเราเป็นเกษตรกรนะครับก็มีปัญหาแต่ว่าได้รับข่าวจากได้รับทราบจากผู้ถูกร้องเขาก็ เป็นลูกค้าเก่าๆกัน นะครับเขาก็ไม่อยากจะเขาอยากดำเนินกิจการต่อนะครับเราก็พยายามคุยให้แล้วก็ บอกเขาว่าหากเขาไม่จ่าย มันมีพรบค้าข้าวนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้ต่อใบอนุญาตนะครับ ก็ได้นำเรียนท่าน อัยการไปแล้วอัยการจังหวัดไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสคช.พิจิตรเราก็ได้ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ
ท่านอัยการจังหวัดสคชครับท่านช่วยส่งไมค์หน่อยฮะ ในฐานะที่ดูแลเรื่องกฎหมายอยากฝากบอกอะไรถึงประชาชนไหมครับหลายคนมีความทุกข์แล้วไม่รู้จักว่าอัยการสคชคืออะไร
อัยการสคชก็คือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดพิจิตรซึ่ง เป็นหน่วยงาน หนึ่งของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ซึ่งมีทุกจังหวัด ที่มีหน้าที่คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือ ทางกฎหมายกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นคดี ปรึกษากฎหมายทั่วไปคดีจัดการมรดกใช้สิทธิทางศาล ต่างๆก็สามารถมาใช้บริการได้ครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้หมดไม่ว่าทั้งคดีแพ่งคดีอาญาครับ
ธวัชชัยทัศเที่ยงครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ หนึ่งในหน้าที่บทบาทหน้าที่ของสภาเกษตรกรก็คือ ดูแลและรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรนะครับและอย่างกรณีนี้ก็เกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบเนาะแล้วก็ต้องมาลงมาช่วย ประสานงานช่วยเหลือ ทาง อัยการด้วยว่ามีข้อมูลอะไรที่จำเป็นก็นำเรียนท่านอัยการนะครับและอีกส่วนหนึ่ง สภาเกษตรกรก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ดูแลบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดด้วยนะครับ ก็จะ ดำเนินการในส่วนของ การ เพิกถอนใบอนุญาตหรือไม่ต่อใบอนุญาตให้ท่าข้าวที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน อันนี้จะทำให้เป็นบรรทัดฐานต่อไปว่า ท่าข้าวถ้าจะเปิดรับซื้อข้าวจากเกษตรกรเนี่ย ต้องมีการจ่ายเงินให้เกษตรกรไม่ใช่ว่ามาให้เกษตรกรเดือดร้อน
เราก็เฝ้ารอมานะคะ ว่าผลผลิตเราจะได้เท่าไหร่ แล้วเราจะได้เงินจำนวนเท่าไหร่ แต่ผลสุดท้ายเราก็ไม่ได้ตามเป้าที่เราจะได้ แล้วเราก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถเกี่ยวธกส ซึ่งมาถมที่เราหมด เราก็รอจากเขา ไหนจะเข้าค่าชาวนาอีก เราก็ทุกข์อะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนก็อาจจะแทบจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงครับความทุกข์เบาลงยัง
ก็เบาไปเปาะนึงค่ะ
เบาไปเปาะหนึ่ง
เบาไปเปาะนึง
อยากจะขอบคุณสำนักงานอัยการยังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณสำนักงานอัยการนะคะขอบคุณเป็นอย่างมากเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรรากหญ้าอย่างพวกเรา ถ้าเราไม่ได้ทางสำนักงานนี้เราก็ไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
ไม่รู้จะพึ่งใครค่ะ
แล้วไม่คิดจะขอบคุณนักข่าวมั้งเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนักข่าวเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ก็ผมขอแค่ไม่เผาฟางก็พอนะฮะช่วงนี้นะเขาจับจริงนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ